รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Energy5 ทุกวันอังคารแบบนี้ 14:35 น.ถึง 15 นาฬิกากับดิฉันลูกน้ำปาจารีสวนสินพงศ์ค่ะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้ลึกรู้จริงเรื่องพลังงานก้าวทันนวัตกรรม และสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้ ช่วง Check and Clear เรื่องนี้ต้องรู้นะคะ วันนี้จะมาเช็คแล้วก็เคลียร์ข้อมูลกันหน่อยค่ะ ในช่วงภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกนี้ แน่นอนนะคะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันรวมถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆ นั้นก็ทำให้ใจของเรานั้นห่อเหี่ยวนะคะ ดังนั้นวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเช็คแล้วก็เคลียร์ข้อมูลที่จะทำให้จิตใจของเราชื่นบานได้บ้างนะคะ ก็คือตัวเลขการส่งออกของประเทศไทยเรานั้น ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะคะ เบื้องหลังในเรื่องของแนวทางนโยบายต่างๆ หนึ่งหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญก็คือที่สถานที่แห่งนี้ สสอ หรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนั่นเอง มีแนวทางในการดำเนินงานตั้งแต่ 6 เดือนแรกของปี 64 รวมไปถึงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเช็คแล้วก็เคลียร์กันค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมา Check and Clear ขอความรู้จากท่านทองชัยชวลิตพิเชษฐ์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะมาขอความรู้ท่านนะคะถึงเรื่องของการดำเนินงานของสสอ โดยเฉพาะในช่วงภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะว่ามีผลกระทบอย่างไรแล้วก็มีแนวทางในการดำเนินการอย่างไร ขอเริ่มต้นเรียนถามท่านถึงช่วงระยะเวลา 6 เดือนแรกของปี 64 ค่ะ มีแนวทางนโยบายในการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะ
ของสสอเราก็จะเป็นเรื่องของนโยบายในเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับในระดับมหภาคและในรายสาขา
ค่ะ
ซึ่งของเราเนี่ยจะมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ต่างๆในด้านของอย่างเช่น ของอุตสาหกรรมศักยภาพนะครับ
ค่ะ S curve อย่างนี้นะคะ
S curve อะไรอย่างนี้นะครับอุตสาหกรรมที่จะมีขึ้นมาใหม่นะครับอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอย่างยกตัวอย่างอุตสาหกรรมศักยภาพเนี่ยก็จะมีเรื่องของยานยนต์สมัยใหม่นะครับก็เช่นยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งเราได้เป็นในฝ่ายเลขาที่ประชุมหารือกันในเรื่องของการที่จะพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าต่อไปในอนาคตนะครับว่าให้บ้านเมืองเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช้ยานยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
เรียกเป็นฮับในการผลิตนะครับยานยนต์ไฟฟ้าของโลกก็ ตอนนี้จริงๆเรื่องของยานยนต์สมัยเดิม ICE เนี่ยเราก็เป็นอันดับที่ 11 ของโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นฐานการผลิตที่โอเคนะครับของประเทศไทย เราก็อยากให้เราเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในระดับโลกเหมือนเดิมนะครับ
นอกจาก EV car ที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสก่อนหน้าที่โควิดรอบนี้จะมานะคะ แล้วยังมีอะไรอีกคะท่าน
ก็เราจะมีอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะหรือที่เราเรียกว่า Smart Electronics นะครับซึ่งจะใช้กับที่
ค่ะ
EV Car
ค่ะ
นะครับจะใช้อยู่อุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าอะไรทุกอย่างสามารถใช้ได้หมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับที่เราก็ได้ดำเนินการนะครับในเรื่องของนโยบายแล้วก็จะมีภาคส่วนของก็มีหลายหน่วยงานที่ช่วยกันครับเราก็เป็นเจ้าภาพในแผนบูรณาการในการทำงานทั้งอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับครับครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะก็ถือได้ว่าครอบคลุมในหลายแวดวงหลายวงการเลยทีเดียว
ใช่ครับใช่
นะคะ
หลายวงการ
นอกจาก S-Curve แล้วในส่วนของ New S-Curve ล่ะคะ จะมีแผนการดำเนินงานเรื่องใดบ้างคะท่าน
New S-Curve เนี่ยก็จะมีเรื่องของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของทางการแพทย์นะครับทางการแพทย์การบินนะครับแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
BCG โมเดลอะไรต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะ
BCG โมเดลก็อุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งจะหมุนเวียน
ค่ะ
เขาเรียกเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งสามารถที่จะเอานำมาใช้แล้วก็ทำให้ทรัพยากรใช้น้อยที่สุดนะครับเกิดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเพื่อให้ประเทศไทยเราได้อีกหน่อยนะครับในเวทีโลกเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของคาร์บอนเครดิตในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งถ้าเราไม่ดำเนินการเราอาจจะตกเทรนด์ของโลกนะครับและการค้าขายก็อาจจะมีปัญหาได้
ค่ะ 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 ก็เป็นนโยบายที่สอดรับกับแนวทางของรัฐบาลที่มุ่งจะดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้ว เศรษฐกิจเดิมอุตสาหกรรมเดิมของเราเราก็ไม่ทิ้งนะครับเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารเรื่องของอุตสาหกรรมการเกษตร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็จะมีดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายในการพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลเพื่อมารองรับอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับวิถีใหม่ของเรานะครับครับเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้เพราะว่าเรามีฐานรากของเราก็คือเกษตรอาหารนะครับก็
ค่ะ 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 ค่ะ
จะพยายามพัฒนาในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อให้สามารถไปแข่งในตลาดโลกได้
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ท่านได้กรุณาให้ความรู้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงโควิดเราจะเห็นเลยว่าเรื่องของการเกษตรที่เราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเราสามารถที่จะเป็นผู้ที่ผลิตอาหารได้ แต่เทคโนโลยีก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของ New S Curve เห็นว่าเราก็ยังคงต่อยอดในเรื่องของการนำ AI หุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติต่างๆมาใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เราก็มีแผนในการพัฒนานะครับอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัตินะครับซึ่งไม่เพียงแต่ใช้ในอุตสาหกรรม
ค่ะ
ยานยนต์ก็ยังใช้ได้นะครับ
ค่ะ
การแพทย์ก็ใช้ได้นะครับยานยนต์ก็คือถ้าเราใช้หุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติเนี่ยจะทำให้มีความละเอียดอีกหน่อยเราใช้ยานยนต์อนาคตยานยนต์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้อง
ค่ะ ค่ะ
มีการที่จะผลิตที่มีความละเอียดแม่นยำสูงนะครับเขาก็ต้องใช้
อืม ค่ะ
อุตสาหกรรมด้านนี้ด้าน AI ด้านอะไรต่างๆนะครับเช่นเดียวกันอุตสาหกรรมการเกษตรก็เหมือนกันปัจจุบันนี้ในการดำเนินการเนี่ยถ้าเป็น
ค่ะ
smart farm เนี่ยเขาก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์ระบบอะไรต่างๆเนี่ยในการดูแลนะครับไม่ว่าจะมีโดรนมีอะไรขึ้นไปดูว่าผลผลิตเสียหายไหมมีเรื่องของโรคระบาดไหมหรือว่าอะไรมีการวางแผนในการขึ้นไปเอาโดรนไปฉีดยาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะเข้าไปในทุกอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมทางการแพทย์ก็ต้องใช้ความละเอียดสูง
ค่ะ
ซึ่งจะต้องใช้ AI ใช้หุ่นยนต์ในการทำงาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารของเรานะครับ
ค่ะ
อีกหน่อยก็ต้องเป็นหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าโควิด
ค่ะ
-19 นะครับ อาจจะมีโรคระบาดอื่นยังไงเนี่ยก็ถ้าใช้หุ่นยนต์แล้วเนี่ยการผลิตก็จะไม่เสียหาย
ค่ะ
ในเรื่องแรงงานก็ถ้ามีการใช้หุ่นยนต์ก็บอกว่าแรงงานจะนั่น แต่ว่าแรงงานเนี่ยเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนแรงงานของเราให้ไปอยู่ในแรงงานที่มีทักษะสูงนะครับ
ค่ะ
ในการใช้หุ่นยนต์ใช้ AI ใช้อะไรต่างๆนะครับ
ค่ะไม่ได้มาแย่งงานมนุษย์เสมอไปนะคะมนุษย์ก็ยังมีตำแหน่งงานรองรับอยู่นะคะงานที่ใช้ความละเอียดในแบบของมนุษย์แต่ว่า AI หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆก็อาจจะมาช่วยทุ่นแรงมนุษย์
ใช่ครับ ครับครับ ครับ ครับ
นะคะทำให้เกิดความละเอียดแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะทีนี้นะคะเรียนถามถึงยุคโควิด -19 นะคะที่เรากำลังเผชิญแล้วก็ประสบกันอยู่นี้มีการทำงานบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานใดบ้างแล้วก็ในส่วนของสสอได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ
คือของเราเนี่ยเวลาทำงานกับร่วมงานกับหน่วยงานอื่นเนี่ยอย่างเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าเราก็ร่วมงานกับทางพลังงานทาง BOI ทางอะไรต่างๆเราก็ใช้ระบบในการประชุมผ่านระบบ Zoom ระบบอะไรต่างๆได้นะครับแม้แต่ผู้ประกอบการเวลามาใช้บริการของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้อย่างการเรื่องของการขออนุญาตของเรื่องของ Eco Sticker อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ผ่านระบบหมดนะครับผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องมาที่สสอเลยนะครับเราก็จะมีเว็บในการบริการของเราในผ่าน
ค่ะ ค่ะ
oie.go.th ของเรานะครับก็จะมีทุกเรื่องราวอยู่ข้างในในการให้บริการโดยผู้ประกอบการไม่ต้องมาที่สสอนะครับเราสมมติเราจะซื้อรถยนต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของสสอเราจะมีรวบรวมเลยว่ารถยนต์แต่ละรุ่นมีสมรรถนะอย่างไรมีการปล่อย
ค่ะ
CO2 ออกสู่สิ่งแวดล้อมเท่าไหร่มีการประหยัดน้ำมันเท่าไหร่มีทุกอย่างในการเทียบสมรรถนะรถทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้า จะซื้อรถก็สามารถเข้าไปดูได้
ค่ะ ศึกษาผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลย
ได้เลยครับ
ค่ะไม่จำเป็นต้องเดินทางมา
ครับ ไม่ต้องเดินทางมาครับครับ
ค่ะ ค่ะก็ปลอดภัยทั้งบุคลากรของสสอด้วยทั้งผู้ประกอบการแต่ว่าในส่วนของบริการก็ยังเต็มร้อยอยู่
สามารถบริการได้ครับ ครับ อย่างเต็มร้อยเราก็ work from home อยู่ที่ 90% นะครับ
ค่ะ
ของเราก็ไม่มีในเรื่องของโควิด -19 นะครับข้องออฟฟิศเราครับ
ค่ะ โอ ค่ะ แสดงว่ามาตรการเข้มข้นมากเลย
ครับผม
นะคะพูดถึงเรื่องของโควิด
ครับ
-19 นะคะที่เราก็ยังไม่มั่นใจว่าจะจบลงเมื่อไหร่ในส่วนแผนการดำเนินงานครึ่งปีหลังของสสอวางแนวทางไว้อย่างไรบ้างคะ
ของเราก็จะมีแนวทางตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของรัฐบาล 4.0 นะครับในเรื่องของ
ค่ะ
BCG Model ซึ่งเราก็จะดำเนินการไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็
ค่ะ
คงจะเสนอแนวทางใหม่ๆในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆนะครับให้ประเทศของเราได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นและสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
แข่งขันกับประเทศอื่นทั่วโลกได้นะครับ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราจะวางแผนไว้อย่างนั้น
ในช่วงภาวะโควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะคะนโยบายแนวทางต่างๆยังคงดำเนินการต่อไปรวมไปถึงการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะท่าน
คือของเราก็ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะอุตสาหกรรม AI
ค่ะ
ยานยนต์นะครับ
ค่ะ
ระบบราง เทคโนโลยีต่างๆอะไรพวกนี้นะเราก็จะต้องดำเนินการเพื่อให้นะครับ GDP ภาคอุตสาหกรรมเราเนี่ยไปถึงร้อยละ 3.8 นะครับเติบโตขึ้นไปประสิทธิภาพการผลิตของเราเนี่ยขึ้นไปถึงร้อยละ
ค่ะ ค่ะ
1.0 นะครับในส่วนของด้านต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปี 2565 เนี่ยเราก็เป็น หน่วยงานหลักเจ้าภาพในการประชุมนะครับของ
ค่ะ
APEC ด้วยนะครับแล้วก็เราก็มีการลงนามของ
อืมค่ะ
RCEP ด้วยนะครับในเรื่องของหลายๆด้านที่จะร่วมมือกับทางต่างประเทศในการพัฒนานะครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของความมุ่งหวังอย่างที่ท่านได้เรียนเมื่อครู่นี้นะคะเป้าหมายมองว่าใครจะได้รับประโยชน์จากความร่วมมือในแต่ละเรื่องนี้บ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ถ้าเป็นความร่วมมือทางด้านต่างประเทศเนี่ย ก็ทุกประเทศก็ จะได้รับ
ค่ะ
ประโยชน์นะครับในส่วนของประเทศไทยเองประชาชนของเราก็ได้รับประโยชน์เช่นกันนะครับเพราะว่านโยบายต่างประเทศเนี่ยกำลังซื้อทุกอย่างบางทีเราก็มีการส่งออกปีนี้การส่งออกของเราสูงดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พึ่งพาการส่งออกเช่นเดียวกันถ้าต่างประเทศเขาดีเราก็ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนของเราเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์นะครับในเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ดีค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะเกิดเศรษฐกิจนะคะตัวเงินที่หมุนเวียนแม้ว่าโควิด
ครับ
-19 จะยังไม่จบลงแต่อย่างที่บอกว่าในเรื่องของเศรษฐกิจก็ยังคงต้องดำเนินไปนะคะเราก็คาดหวังว่าเมื่อวัคซีนครอบคลุมทั่วถึงโควิดก็จะจบหรือว่าทุเลาเบาบางและเศรษฐกิจเราก็จะดีขึ้นไปกว่านี้
ก็เราก็คิดว่าตอนนี้รัฐบาลเนี่ยก็พยายามในเรื่องของวัคซีนซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เห็นอนาคตที่ดีนะครับถ้าวัคซีนเข้ามาเนี่ยทุกคนได้ฉีดกันแล้วเนี่ยผมว่าเศรษฐกิจก็เดินหน้าได้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศก็คงมาท่องเที่ยวที่บ้านเราได้เราเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
เราพึ่งพาตลาดส่งออกพึ่งพานักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของเราตอนนี้ผมคิดว่าพอได้หยุดพัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ฟื้นฟ
ก็ฟื้นฟูทุกอย่างมาอย่างสวยนะครับดีนะครับเพราะฉะนั้นคาดหวังว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยน่าจะดีมากนะครับประชาชนเราก็คงจะได้อานิสงส์อันนี้ด้วยครับครับ
ู ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะกัดฟันสู้กันอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันให้เศรษฐกิจของเรากลับมาฟื้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะคาดหวังอย่างนั้นในขณะที่โรคระบาดก็ขอให้ตรงกันข้ามคือทุเลาเบาบางถึงกระทั่งจบไปวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมท่านทองชัยชวลิตพิเชษฐ์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ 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 ครับขอบพระคุณครับ
ช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตาม Innovation Focus เจาะนวัตกรรมค่ะ